มาตัดไม้พี่น้อง ตัดไม้เฮ็ดตูบเผาน้ำ ย่านฝนตกฮำ นี่ ไม้เฮ็ดตูบสักหลัก เฮ็ดตูบ มื้อนี้เฮ็ดตูบเผาน้ำ ย่านฝนตก ฝนตกฮำบ่มีหม่องส้นเด้นี่ นี่มาตัดเอาอยู่หัวดอนซาพี้ นี่ ไกลเติบ เฮ็ดตูบ เฮ็ดตูบ กับช่างน้อย ช่างน้อยคนไวพี่น้อง นี่ไม้เฮ็ดตูบเผาน้ำ เพิ่นได้อิหยังน้อ อันนี้หมกอิหยังอันนี้เอ้ย
นางต่อ
ฮะ
นางต่อ
นางต่อ มันแนวใดนางต่อบาด ช่างว่า <laughs> สิแก่ไปเฮ็ดอยู่ดอนเขียวน้อยพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย ไม้เพิ่นแบกมาแล้วก็นำกัน ติดตามไปนำกันพี่น้อง ขั้นตอนเฮ็ดตูบ เอาผ้ายางมาปก ฝนตก เฮ็ดแล้วพี่น้อง บาดนี้เฮ็ดตูบแล้ว แล้วแหละ ตูบเผาน้ำเฮานั่น เป็นลักษณะนี้ <laughs> พอได้อยู่ อาศัยฝนตกฮำ <laughs> ช่างน้อยพาเฮ็ดแบบนี้ โอ้ แนวใดดอก <laughs> ฝนสิบ่ปิวไปซะบ่นี่ ช่างน้อยเอ้ย พรานน้อยเอ้ย เออ เอาหลักนั่นมาจึง มัดตูอันนี้ไว้ บ่ให้หลักมันหัก เคยบ่เห็นเอานั้น ตูตีนมันพี้นะ นี่มัดตีนมันคันใส่กันไว้นี่ ให้มันแน่น เออ เอายับไปใส่ตีนมัน เฮามัดไว้หวานคันไว้ เออ บ่มีไป นี่เอาใส่บักนี่ได้จึงไว้ <coughs> อยู่แคมน้ำเลย ซ้อมเบิ่งน้ำเลยพอดี <laughs> ตูบอะไร โอ้ หาสองหลักเลยมาค้ำขึ้นนี่ มันจังกงป้างอยู่ ไคแน่ได้เฮ้ย พอได้ซ้อมน้ำ โอ้ คันน้ำก็ได้ ไหน โซ่ปลายเลย นี่ดูปลาสั่นได้จักโต สองโต ปลาก็เริ่มถืกอยู่ ได้มื้อละโตสองโต สองสามโตอยู่ พอได้แก่อยู่นี่ ยังไงอยู่ดอกนี่ พี่น้องเอ้ย 3 โลบักนี่ โอ้ ตูบเฮาผัด คันฝนตกแฮงลมมานั้นบ่อยู่ได้นี่ ไปอาดลาด โอ้ คันน้ำน่ะ น้ำมันลงพี่น้อง ได้ใส่อีก น้ำลงแล้วก็ คันน้ำขึ้นวิทย์ก็แล้ว ใส่ไปเรื่อยๆ น้ำลงนี่ เดือน 7 เดือน 8 ผู้ใส่ไปซั่น โอ้ เข้าท่าแล้วบ่บาด สะเวินแล้วเนาะ สะเวินแล้วบาดนี่ ซ้อมอยู่แล้วบาดนั่ง เอิกคักแล้ว เหมาะอยู่ <laughs> โอ้ ได้การอยู่ พอได้ส้นฝนเนาะ ฝนตกนี่บ่ย่านบาดนี้ แต่เก่าเปียกเบิด <coughs> เพิกอยู่บาดนี้ ซ้อมคันน่ะ มันแนวแล้วบ่หั่น มันเนือบแล้วบ่ จักหน่อยจั่งเอาไปยามเบิ่งอีก มันมานก็ได้อยู่ยัง สี่ห้าโตยังบ่ได้ก็ได้